สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อนี้ได้หน่อไม้เด้อจ้า ซื้อมาได้พี่น้องบ่ได้ไปหาเอาเองเลย
สักขี้ สักขี้ไปหาพี่น้อง
สอดผิวเลย ซื้อมาสองโลพี่น้อง เขาจะปลูกเขาจะเอิดหน่อไม้ กิมสุ่งบอกแม่
น้ำไม้กินสู้
กิมสุ่งกิมสิ่งนี่แหละจักซื้ออีหยังพี่น้อง ตอนนี้สิบสองโมงแล้วค่ะก็สิมาแกงกินตอนบ่ายสามนะพี่น้อง มันกลายเที่ยงเลยเด้ มันกลายเที่ยงเลย พอไปซื้อเอาเพื่อเขาจะเก็บหายมันกระหึง
สามปีแล้วพี่น้อง พอหนาสักขี้
เดือนหนึ่งพอเดือนหนึ่งก็ขีมสิมาลงให้พี่น้อง สิบอันแกงกินตอนบ่ายสามเด้อพี่น้องเออ
เรียน
เดี๋ยวมีด บาดมือพี่น้อง
บ่ปอกแบบนั้นนะลูก
มันคมมันอยากลงมา มาปอกซอยนะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน เออแล้วกินแกงใหม่
ว่า
แหละ แกงหน่อไม้
แกงใหม่เด้อ
มาเด้อ อากาศร้อนอยู่บ่พี่น้องอยู่ประเทศไทยนะ อยู่ลาวร้อนแห้ง ฝนกับบ่ตก
ปาดหางโลดลูกปาดหางก็แจ๊ดแจ๊ดแล้ว เออ
ปอกบ่เป็นเด้อพี่น้อง ปอกบ่ไหวนะบ่แม่นปอกบ่เป็น นี่
แม่ สองโลได้พี่น้องสองโล
สองโลหาสิบพันเออสี่สิบ โลละสามพัน
สี่สิบอ่ะ
โลละสามพันกีบ เย่เย่เย่ ลงมาโลด อยากลงมาลงบ่ได้ ลงมาโลด ลงมา อันหัว นี่พี่น้อง เอาปอกซอยไข่แน่ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อหลังจากที่ว่าบ่ได้พอกัน หลายเดือนเต๋อพี่น้อง เดือนหนึ่งอะ <laughs> มื้อนี้เราก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกำลังสิปอกหน่อไม้แกงนะจ๊ะ นี่มาสตรีมกับน้องนอนอยู่
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
แกงหน่อไม้สดเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้อากาศก็ร้อนร้อนแห้งเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแดดประเทศลาวนี่แดดแห้ง นี่ค่ะปอกหน่อไม้อยู่เด้อจ้า หน่อไม้ก็ซ้ำหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิผ่าปอกเนาะเพราะว่ามันสวยแล้วพี่น้อง
ฝนตกอยู่บ่
นี่ก็ใกล้เที่ยงเลย นี่ก็นอนคากๆเพิ่นหอนเพิ่นเพิ่นหันใจแห้งๆ พี่น้อง ปอกมาหอดเครื่องทางแล้ว เดี๋ยวสิแล้ว ปอกสองคนกับแม่ พอดีเฮาแกงแล้วประมาณบ่ายโมงครึ่งพี่น้องตอนนี้สิบสองโมงสิเข้าครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปต้มอีกเนาะจ้า เมนูหลักของสาวครีมนะจ๊ะพี่น้องอันนี้นะ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่ผักคะเนาะ สาวครีมบ่มักแกงหน่อไม้ยามฝนบ่แซ่บมักกินหน่อไม้ยามแล้งเนาะจ้ะ ทำอีว่าสิบ่ได้แกงแล้วพี่น้องไปซื้อเอามันจนสวยเลยเนาะจนใกล้เที่ยง ตอนนี้สิบสองโมงครึ่ง อืม คนอยากลงมากจ้ะ เอ๊ ลงมาโลด เสาคุ้มหน่อย อากาศร้อนหอนแห้งพี่น้องเอ้ยเหือก็เต็มเลย ฝนกับบ่ตก เดี๋ยวไว้ลง มากับซ้ำจับกับปูใส่กระดก ห้าสิแกงเป็นแหนงเลยจ้ะพี่น้องแหนงหน่อยเนาะแหนงใหญ่ห้าก็สิพา บ่ได้ทุบเด้อจ้ะทุบมันมุนบ่แสบเนาะ สูตรไผสูตรมันจ้า มากันนอนรับค่ะ อากาศมันหอนพี่น้องไง หันใจแห้งบ่ได้เห็นหุ่งเพิ่นนะ บอกแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องห้าสิบมา ต้มก่อนเด้อจ้า หม้อโพดเดือดๆเพราะว่าขางหม้อแต่เฮิง แกงเป็นแหนงเลยเด้อพี่น้อง เขียวๆหน่อไม้สดเนาะ อืม ผู้ดีหมอหนึ่งเพื่อใส่กระดูกหมูแล้วก็เห็ดเข็มเนาะพี่น้องโกกเถินพี่น้องสูงสูงผู้ดีบังแดดใส่อันที่ว่าผ้าบาดมือหรือว่าบาดนะเศร้าเด้อพี่น้องเลือดมันตุดเนาะยาเป็นยาดีได้ในกกเถินบ้านพี่น้องเอิ้นกกอีหยังอันนี้ตอนยังน้อยสกิมเอามาเฮ็ดสอยเอากาดมันมาเฮ็ดสอยเนาะหยอดมันแล้วก็เป็นกี่เออเขียวเขียวไก่จืดเลยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังสิตำข้าวเบื่อมื้อนี้ซอสพริ้วพี่น้องบ่มีกระดูกหมูเนาะไปซื้อบ่ได้ก็เลยใส่เห็ดเข็มได้แต่เห็ดเข็มมาเนาะนี่พดค่าค่ะพี่น้องเห็ดไผ่แห้งแห้งอยากกินข้าวแล้วตอนนี้แม่สกิมยองจะนางหาย
นั่ง คือบ่ได้จังได
กำลังสิตำข้าวเบื่อนี่น้ำยานางเฮาก็ยองแล้วเด้อจ้าพี่น้องพี่น้องตำข้าวเบื่อเด้อตอนนี้นะมึงดูหมากพริกอ่ะเป็นตัวสะอ่อนอันนี้เดี๋ยวเก็บใส่เก็บหมาเพิ่มใส่พริกเพิ่มเด้อพี่น้องนี่เขายังต้มอยู่พี่น้องตำข้าวเบื่อยะนางกะยองเรียบร้อยแล้วเสียดายว่ามีกระดูกหมูแกงแบบธรรมศาสตร์เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องมาโอ้โอ้น้ำยานางลงกับข้าวเบื่อนี่นางบ่เคี้ยวปานใดเด้อพี่น้องมากับตีให้มันเนาะข้าวสารนี่แหละพี่น้องไปมาเนาะให้มันในแล้วก็มาตำใส่หมากพริกแกงอีหยังก็ต้องใส่ข้าวเบื่อพี่น้องมันจักแซ่บเนาะนี่หน่อไม้พอดีได้ถ้วยเนาะอ้อไผ่ไผ่แห้งฮ้อนฮ้อนหืมข้าวเบื่อยังเป็นเม็ดอยู่ข้างขึ้นมาเลยนะ ให้มันผดแล้วสิเอาเห็ดเข็มลง
ตอนประเดี๋ยวตัวนี้ใส่น้ำ
พี่น้องกระดูกหมูแลนมาบัดนี้ ทำอีว่าสิบ่มีแล้วไปซื้อเอาเนาะจ้า เอาลงเลย มีเห็ดเข็มพร้อมเด้อ เห็ดเข็มทอง อือ ผักขาลงน้ำ ลองดูผักขานะพี่น้องตะสะอ่อน อันนี้ปลาแดกข้าวสิใส่เนาะ อืม เดี๋ยวจะคีบใส่มันโพดบาทเดียวแล้วก็สิปรุงเนาะจ้าพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาเบิง บาดมันสุกยังสิเป็นตาแสบพี่น้อง กำลังพี่น้องน้ำยานางกะเคี้ยวอยู่เด้อจ้า พี่น้องสิปรุง แบบนัวลงเนาะ ใส่ร้ายกับนัวร้ายเด้อพี่น้อง น้ำตาล ก็กินหมักหวานหวานนัวๆหน่อยหนึ่ง แม่ว่าตอนเอาปลาแดกลงพี่น้อง อืม สีเค็มเลยจ้า ตัวนอน อู้อวดตัวอยู่เนี่ย ไม่อยู่ตอนน้ำใหม่กับตอนกระดูกหมู ปลาแดกก็มีแต่น้ำด้วยพี่น้อง อืม ปรุงเรียบร้อยเด้อ ถาสีมบ่พอยังกระตืมเด้อจ้ะให้มันโพดก่อนเนาะ พี่น้องเบิ่งเหือสกีมดูอยู่กับไผ่ ฮ้อนแห้ง ฮ้อนแห้งพี่น้อง ถามหมอพูด อันนี้ปะคะ เก็บมาจากกกใหม่ๆหอมๆพี่น้องใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆ <laughs> จะคีบเอาพริกนัวลงอีกหน่อยหนึ่งให้มันนัว เบิ่งดู นี่หน้าตา
พี่น้องกำลังสิแซ่บ เจ้าครีมรักใส่แป้งนัวหลาย ถ้าเจ้าครีม
ใส่ซองเถื่อ
ถ้าเจ้าครีมแกงน่ะสะดิมปวดงอนพี่น้องเพราะว่ามันไปใส่แป้งนัวหลาย
ให้กระดูกหมูสุกอีกก่อน
ถ้านับ
มันดูเหือแต่เหือแต่
ไก่สีซุปแล้วพี่น้อง
คนมาให้กับเหือติดมา
ใส่เห็ดปวกด้วยว่ะ
เห็ดเข็มหนึ่งแล้วนี่ แกงไม้ยำพนกับอะไรใส่เห็ดปวก
ใส่เห็ดปวก
ประเดี๋ยวอีกหน้อยหนึ่งด้วยจ้ะพี่น้อง
น้อยมันนะ บ่น้อยแล้วพี่น้อง
เก็บไปเลย ชิมก่อน ชิมก่อนเด้อ เค็มกับ แม่หายหัว
อีอยู่ไหนมีอยู่เนาะ
ฮะ ที่จะเตียงก็ได้
เค็ม อืม
ตกถ่ายพี่น้อง
ตบถ่ายด้วย อืม อืมถือเสือคอย อืม วันวันก็ต้องสีมา ปื๊ดพี่น้อง ปื๊ดหอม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  มาเด้อปรุงได้
เอาละ
อ่ะ มาดูค่ะ
ใช่
อืมมาเลยดิ
กำลังสีแซ่บพี่น้อง
สะทุนตัว
ว่าแล้วมาแล้วมาแล้ว กำลังกำลัง อ่ะ
พี่น้อง มันหอนเลย เอิญพามันกิน
หอนหอนหอน
มีคำขึ้นไหมเนี่ย
บนน้อยเลยใช้ลาย เติมแบบก็ลาย
ดีมาเด็กร้านหรอก
ห้ามเขาห้องเลยพี่
อ่ะนี่นี่
มาเด้อพี่น้อง ข้างบนอยาก
บ่อยากอ่ะ
ห้ามห้ามได้ไม่สิกินอยู่
เยี่ยมอายุบ่
ห้าสิกินข้าวเหนียว เดี๋ยวห้ามอ่ะมา ห้ามอีแม่ตักให้น่ะ
ตัวนี้บ้างเอาไปไหน โอเค
นะใช้ยุ่งมาอันนี้
กำลังสิกินเด้อพี่น้องเด้อ
อะ
ห้ามยามกินข้าวอย่าลิ้นโทรศัพท์ ส่งสตอรี่ไปให้ผู้สาวจ้ะ
เอ้ยเกาหลีใช่
ข่อยแกล้งน้ำไม้เอ็นมาแทบเพิ่นเพิ่นไปแกล้ง
หนึ่งตอนปะคะ
หน่อไม้กิมซุ่ง
โอ้ยหามหามเนี่ยนะ
บ่ปานไปหาได้พี่น้องหน่อไม้นะเบิ่งหน้าเด้อ
เออ บ่ายโมงได้กิน
เอฟ ซี ว่าเบิ่งแต่หนาว่าส่งสิหาได้แน่นอน
อืม
เบิ่งแต่หนาสิไปหาหาบ่ได้ยอดหนึ่งว่าซั่น
แซ่บอืม
อร่อยอร่อย
ว่าปลาเน้นกินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้า
เพื่อเขาฮะหนักไม่เหรอ
แกงหน่อไม้
อืม
ไม่พอ ว่าขอไข่กินเหรอ
แซ่บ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 
ไปมาบ่ทันเดี๋ยวจะกินเพื่อ
แกงใส่ผักคา
อืม
เอฟ ซี ถามว่ากินข้าวเจ้าอยู่บ่กินอยู่เด้อพี่น้อง
เฮ้ยบุกเรื่องของเจ้าเนาะ
ยามมีแกงหน่อไม้ บ่กินอยู่แต่ว่าไปกินเป็นไปกินดูนะกินข้าวเหนียวเป็นหลัก
อืม หายก่อนเนี้ยบ่ละ
ว่าปานกินสามจานพุ่นแหล้วมันจะอิ่ม
หลักสูงพลังข้าวเหนียว
ในสู่พลังกันเนี่ย กินสามจานพุ่นแล้วจะสิอิ่ม
ไปเข็มทองก่อน
สวัสดีพี่น้องหน้าตาเป็นตาย้านค่ะ
ห้าก็ตื่นมาจากเบิ่งส่ง
ตื่นแต่เฮิงแล้วพี่น้องตัดคงตัดคลิปแต่ว่าถ้าอาบน้ำ
อ่าฮะ มาเด้อพี่น้อง ตอนปลาค้ามึงดูคลิปเขียวนี่ นี่นี่ตอนกระดูกหมู ใส่กระดูกหมูลาย
ไม่เป็นแบบ มันสวนคือบ่ออกอะเดี๋ยวหนามเลย
โย แกนมันดินมันแกนนะเขาจะเราซุ่มๆนะดินคูนขึ้น เอาพูนมาใส่
พี่น้องในสวนสดิมก็มีอยู่ในก่อนทำไมมันบ่ออก
อืม
ดินได้แข็งปานนะ
พี่น้องวันที่หกบุญบานแล้วจ้ะ เสิร์นเด้อ ขาด
เชิญมาเบิ่งบุญหลงไพ่เชิญมาเบิ่งหลงไพ่แล้วพี่น้อง
ขาสั่งให้กิน
กระปุกอินพี่เบียร์ซื้อเองอะ
เอาจริงๆ
บุญใหญ่พี่น้อง หนาซิว ทั้งซิวทั้งอันนี้
เอาเยอะ
หอนแห้งพี่น้อง ทั้งหอนทั้งแบบ ทั้งหอนทั้งเพชร
เขายิ้มหนาวรู้สึกว่าหนาวหนาว